ยาอีกเด้นี่ <laughs> ช่วงนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับ หลวงพี่เรวัต ซึ่งหลังจากที่ เพิ่นถือ ตาหนาว่าเป็นคนจันทานคนทุกข์คนอยากคนไห้ เพิ่นก็เลยได้ เข้ามาบวชอยู่ในวัด ซึ่งเหตุให้ลีลาวดีสุดแสนที่จะเจ็บปวดรวดร้าว และก็พยายามที่จะตามหา จนในที่สุดก็ตามหาพ่อ เรื่องเล่าสิเป็นจังไดนั้น บนม้วนครับผมเรวตะลีลาวดีความหักอมตะครับ
โอ้ หลวงพี่เรวัต แม่หลวงพี่เรวัตบอกคะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เรวัต หลวงพี่เรวัตไปเฮ็ดหยังมา หน้าคือแหล่คือดำแท้ไปเผาถ่านมาตีหลวงพี่เรวัต
หรือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดโน นี่สัมพันธ์สองเฮาเอ้ยลาวดีนาน้อยพันคอยจอแม่นบ่มา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วโรคเก่ารูมาตอยก็ตามเขามาโรคความดันหมู่นั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮากับบ่เศร้าลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่ข้างก่อน พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขากะเริ่มอ่อนอ่อนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกลัวแต่ละอัง นี่น้อม ลีลาวดี ขอให้เธอน่ะเดินตามทางเธอซะ คอยความหักของเฮาเปรียบเสมือนเส้นขนาน และอาตมาก็ขออวยพรให้ลีลาวดีได้พบพ้อกับผู้ชายที่สมกับฐานะของลีลาวดีซะเนาะ
ฟังหลวงพี่มาจาเว้า ว่าหลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่ มันแสนที่ทรมาน โรคเบาหวานลุม เรา ทางสีสันของเจ้าก็ลอยลาบ่ผุดพอง ทางสีหน้ากะเศร้ามองมองหาบอนสียองว่างามนั้นหากบ่มี หลวงพี่เอ้ย โลกเบาหวานว่านี้ให้หลวงพี่สบายใจ เดี๋ยวนี้มีสมุนไพรน้ำสาลายแดงคนพวมยอง
คนลังคนว่ากูหังว่า ว่ามันสิขายยา
บ้านบ่อหินบ้านดอนหมูของน้องเขากินกันทุกพื้นที่ ละครั้งสิสันวานี ลาวดีนาดน้องสิซื้อให้แม่ลาถวาย หลวงพี่เอ๋ย
กราบขอบคุณอาเจนะครับที่มาจากทางบันเป้าบันเป้าบันดูนนะครับทางเราเสือโกกนะครับมี จิตใจศรัทธานะครับมาห่วมบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินหนึ่งร้อยนี่ให้ไหลขึ้นได้เป็นร้อยล้านด้วยเจเด้อลำด้วยลำด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งอายแล้วนำทั้งครอบครัวคนละเนาะ
หลวงพี่ หลวงพี่บ่ต้องน้อยเนื้อตามใจดอก ที่หลวงพี่เป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าบ้านของลีลาวดีว่าที่เป็นบ้านบ่อหินบ้านดอนหมูเขาก็เป็นกันเบิด แต่ว่าหลวงพี่สบายใจได้โลด เดี๋ยวนี้บ่าวบุญมาเพิ่นมีน้ำสลายแดงมาให้ ให้หลวงพี่เอามากินเด้อ
ปาบูโอ้ยหมอลำสิได้ลำบ่เนาะบัดนี้ <laughs> ปาบูฟังใน YouTube ซะอ้าย <laughs> หมอลำดูแล้วเนาะ
ให้หลวงพี่โทรไปหาบ่าวบุญมาพันดวงเด้อ เบอร์โทรเพิ่นกะศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่งฝากโทรไปได้หลวงพี่เด้อ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณเสียงสุดสวดนะครับอันนี้รางวัลนำใจเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับคุณพี่หมอแคนสุดสวดในหมอแคนนะพี่น้องครับผม เมียบ้านมีนะครับ <laughs> อาช่วงนี้พบพ่อกับหมอลำคุณพ้นต้นแก้วนะครับดอกออเพ่งดีต่อนะ